ครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นหัวสปริงเกอร์แบบหมุนเนาะ เวลาเขาเปิดล่ะ พุ่น เพิ่นเอาผ้ากันไว้ก็บ่พังได้พี่น้อง <laughs> มันก็หลุดออกมา อันนี้เขาจะเอาหัวมาเปลี่ยนใหม่ได้ครับนี่ นี่เป็นหัวโดยเฉพาะ สิไปหัวสิไปซื้อแบบหัวใหญ่ๆแบบที่หมู่เพิ่นใส่อยู่ในสวนเนาะเขาเอิ้นว่าอิหยังหัวงูเห่า ไม่ได้ครับ หัวงูเห่าไม่มีนะครับ หัวงูเห่านี้มันจะเป็น มันจะเป็นแบบนี้เลยครับนี่สวมเข้าไป แต่อันนี้นะครับ มันเป็น หัวงูเขียวแล้วคันว่าสำเนียมันเล็กกว่า แล้วก็มันก็มีวาล์วด้วยครับนี่มีวาล์วผมว่ามันก็แพงน้ำเนาะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจาก หัวงูเห่าเนาะกลายเป็นหัวเอ้ยไม่หัวงูเห่าไปซื้อไม่ได้ เราจะเปลี่ยนเป็นหัวงูเขียวครับ พอเปลี่ยนหัวสปริงเกอร์เสร็จ เฮาก็สิเฮ็ด น้ำยาเร่งราก นะครับน้ำยาน้ำยาเร่งรากพื้นบ้านเฮานี่ละ น้ำยาเร่งรากแบบอินทรีย์นะ เป็นไอ้พวกกะปิกับเอ็มร้อยเนี่ย แต่ว่าต้องให้แห้งบ่ได้เด้อครับเนาะเพิ่นว่าแห้งก็รากบ่เดิน มันสิด้าน อาหารมันก็สิบ่ได้ เอาละครับ เด็กแป๊บนึงเฮาสิมาเมืองนะครับเนาะ ได้ล่ะ ครับเดี๋ยวมาเมืองกันเนาะตอนนี้น้ำมาแล้ว สปริงเกอร์มันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับนี่ นี่มันมาหอดนี่ได้ครับนี่ นี่จักเมตรนี่มาหอดหมองผมยืนนี่ หลายเมตรได้ครับนี่ สี่เมตรห้าเมตรเพิ่นเองเพราะฉะนั้นศาสตร์ของเฮือนเพิ่นบ่เหลือ เฮานี่ครับนี่เฮาเอามาใหม่ เอาใหม่เนาะครับนี่ นี่ หันไปเลยหันไปนี่ โอเคบ่ครับโอเคบ่ เออเออ โอเคบ่ครับโอเคบ่นี่เนาะแต่กี่มันมาพีเด้ครับนี่ เฮ้ย พับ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 นี่เด้ครับนี่จานมาได้ครับนี่เอาตะปูตอกไว้กระลุดเนาะนี่ เนี่ยตะปูตอกไว้แล้วกระลุด นี่นี่ฮะสิใส่แบบนี้ครับนี่ แต่ว่าฮะสิใส่หัวสูงแค่ไหนต่ำแค่ไหนเนาะนี่ฮะใส่ ถุงดำมีอยู่เฮือน นี่ครับเนาะนี่ ลักษณะลักษณะมันจะเป็นจังซี่ เออ เราสามารถมาทางหลังเพิ่นได้ อยากสูงไปเนาะผมว่าลมเอาไปกินหมด ลมเอาไปกินหมดแบบนี้โอ้โหยกโทรศัพท์บ่มึงจักแนมเห็นบ่เห็น นะครับ อันนี้ก็ติดใบเนาะ ติดใบเพิ่นนี่เฮาก็สิเอาใบเพิ่นออกเออให้เพิ่นออกไม้ซะ ออกข้างนึง โทษโทษบ่ได้มึงกอง เอาใบเพิ่นออกจังซี่ อืม ก็ได้นะครับว่าเขาเฮือนเพิ่นเฮากระสาดไปที่เงา แต่ผมว่ามันอยากสิสูงแต่แต่ผมว่าน่าสิสูงอันหนึ่งต่ำอันหนึ่งเนาะ อันหนึ่งทั้งเทิงอันหนึ่งลงใต้ประมาณนี้เนาะ เห็นไหมครับนี่ ก็อยู่ที่ประมาณนี้ ตัวนี้เงาบักม่วงบ่เป็นหยังครับตัวนี้ใกล้ฝาเฮือนเพิ่นอยู่ นี่ครับนี่ คือจังอันนี้เป็นต้นเนาะ อันนี้หันวับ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 จากข้างไหนบ่ฮู้แล้วครับเป็นเครื่องบินคอปเตอร์เลย อ่าทีนี้ผมสิเปลี่ยนนี่บัดนี้เปลี่ยนสองหัวนี่ เงาบ่ถือแล้วครับนี่ไปแล้วพุ่นพับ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 เจ้าเพิ่นไปไส อ่าจักเพิ่นไปไสเนาะ อืม เปลี่ยนละผมสิขุดลง เอาดินเสาะขุดเอาแปบลง อ่าอย่างตัวนี้เดี๋ยวจะเอาหัวมาเปลี่ยนเนาะครับเนาะ เอาละครับ อันนี้ฮะได้เปลี่ยนหัวแล้วเนาะ มันอยากสูงบ่ ผมว่าเขาอยากสูงเนี่ยจังหน่อยหนึ่ง เขาสิขึ้นเลยต้นอ่ะเขาจะปรับให้เขาพอดี อ๋อเพื่อสูบลมเนี่ย สูงบ่ผมว่าอยากสูงเนาะครับเนาะ ผมว่าอยากสูงอยู่จักหน่อย อืม แล้วผมว่าโอเคอยู่ครับโอเคก็หัวหมุนอยู่หัวหมุนเขากว้างแห้งครับ ตัวนี้น่าจะใส่ต้นเขาโตแล้วเนาะ พูดครับ ผ่านเปียกมาเลยครับ ทางกับเครื่องนึง กะ หลักเก่าเนาะครับ เขาบ่ต้องเปลี่ยน กะประมาณนี้แหละครับ แต่อันสูงนั่นผมว่าน่าจะเปลี่ยน เปลี่ยนออกนะครับเนาะ นี่อันสูงนี่ กะน่าสิประมาณนี้ละเนาะครับเนาะ ต้นนี้ผู้ให้ครับต้นผู้ให้ เกิดในเด้อต้นผู้ให้ก็ได้ ง่วงครับ มหาชนกเพิ่งเป็นมาปีกายนี่ปีกายว่าสูงเสมอยางดกเลยครับนี่ ต้นมะม่วงส่ำนี้ หกสิบ หน่วยที่ผ่านมานั่นบ่น้อยเดะครับ งาหักเลย ก็เลยเอางาเขาออก บ่ให้งาเขาเหลือหลาย เราสิให้เขาใหญ่ก่อน เอาละครับแค่นี้ครับเดี๋ยวผมติดต่อให้ไปแล้วเนาะเปลี่ยนหัวให้แล้ว ครับสวัสดีครับ